มันเป็นความสุขแบบว่าที่คือมันอธิบายไม่ได้เพราะมันไม่ใช่คือจำนวนเงินแต่มันเป็นช่องว่างในสมองที่มันเป็นอิสระโดยที่มันไม่ต้องคิดอ่ะจริงๆแล้วอะเราทุกคนไม่ได้แบบอยากจะเก่งหรืออยากจะวิ่งออกไปหรืออยากจะอะไรแต่เราแค่อยากจะมีเวลาที่เหลืออยู่กับคือคนที่รักอย่างมีคุณภาพแล้วมันเป็นความสงบที่มันเป็นอิสระและสิ่งที่มากกว่านั้นวันนี้ผ่านมาจะครบยี่สิบปีอยู่แล้วนะคะวันนี้เด็กลงค่ะ สวัสดีค่ะนวรัตน์ ไตรทิพย์พานิช Presidential Diamond ค่ะ อดีตเดิมตอนเริ่มต้นเลยเนี่ยต้องบอกว่านวรัตน์เริ่มต้นตัดสินใจการทำยูซี่เนี่ยจากตอนที่เป็นแม่บ้านทุกวันของการตื่นนอนสิ่งที่เป็นความวิตกกังวลของแม่บ้านคนหนึ่งเชื่อว่าทุกคนเองก็อาจจะมีมิติหรือมุมที่เคยเป็นแบบนี้ทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมาถามตัวเองค่ะวันนี้สิ่งที่เรากังวลทั้งหมดเนี่ย มันจะถูกปลดกังวลไปได้ด้วยอะไรตื่นขึ้นมาเนี่ย เงินจะมาจากตรงไหนชีวิตพรุ่งนี้เราจะเป็นยังไงทุกวันเป็นการรันอย่างเงี้ยอยู่ทุกๆการตื่นนอนฝันค่ะมีความฝันเหมือนทุกคนทำยังไงตื่นมาแล้วไม่ต้องคิดเรื่องอะไรเลยมีโอกาสได้คือมีชีวิตเป็นของตัวเองได้รักในสิ่งที่รักได้มีความสุขกับสิ่งที่เรามองเห็นโดยรอบไม่ต้องกังวลไปในสิ่งที่เรายังตามหา มันเป็นจุดเริ่มต้นเลยค่ะที่บอกว่าอะไรก็ตามถ้าสวรรค์ส่งมาแล้วมันทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงการเป็นอิสระจากการตามหาและวิตกกังวลแบบนี้เราอยากทำค่ะเพราะก่อนหน้าที่เราจะมาเป็นแม่บ้านเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นคนตามหาคำว่าความสุขไม่ว่าในอดีตจะทำเรื่องของเป็นเซลล์เป็นตัวแทนขายรถไปถึงคือพยายามคือดิ้นรนประสบความสำเร็จทำเรื่องของเป็นเซลล์ค้าวัสดุก่อสร้างจนถึงการเปิดร้านของตัวเองนะคะไปถึงคือการที่เราสามารถที่จะมีรายได้จากการเป็นเจ้าของแต่สุดท้ายค่ะทุกอย่างที่เป็น uncontrol มันก็เข้ามาแบบไม่มีนิมิตหมายจนสุดท้ายก็ผันตัวเองไปทำเรื่องของประกันชีวิตแล้วต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่สุดแล้วเราก็ยังคงตามหาคำว่าความสุขทำไมวันที่เราปลดหนี้ได้หมดแล้วอะทำไมวันที่เราคือได้ทุกอย่างคืนมาแล้ว เรามีเงินแต่คุณภาพชีวิตของความสุขเราไม่เปลี่ยน เราคิดว่าเราคงขาดเวลาและช่วงเวลานั้นค่ะเก๋มีลูกตัวเล็กก็เลยตัดสินใจว่ามันต้องเป็นเวลาคุณภาพที่หายไปแน่นอนเลยเลยขออนุญาตสามีกลับไปเป็นแม่บ้าน แต่สุดท้ายค่ะ ทุกๆการตื่นของวันเวลาที่เป็นแม่บ้าน ล้วนมีแต่ความวิตกกังวล ว่าพรุ่งนี้เราจะยังคงมั่นคงเหมือนแบบนี้หรือเปล่าและอะไรก็ตามค่ะถ้าจักรวาลจัดเรียงมาแล้วมันทำให้เก๋ปลดกังวลเรื่องนี้ได้เก๋เลือกที่จะทำสิ่งนั้นเพื่ออนาคตของลูกอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ต้องบอกว่าเก๋ตัดสินใจที่จะเลือกคือเครื่องมือที่จะทำให้เราตอบโจทย์ไปเหนือมากกว่าศักยภาพที่ผ่านมาทั้งหมดค่ะ